จะมีเพลงใหม่มาแนะนำเราชอบเพลงนี้มากเลยอะ มันดู มันเขาเรียกว่าอะไร มันคือความเป็นจริงอะแป๊บนึง คนบ้าอะไรสวยขนาดนี้ ไม่สวย อะไรมาสวย เราก็แบบไม่ได้มีแนวทางอะไรให้เขา ที่จะสอนเขาได้เผื่อเด็กๆสอนบุญด้วยซ้ำ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบตั้งใจทำการบ้านนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับ